สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ เดินออกกำลังค่ะ ร้านอาหาร ร้านนี้ก็อร่อยนะคะ ร้านอาหารอร่อย นี่เสื้อผ้าค่ะ สตรอเบอรี่นะคะทุกคน กล่องละ80กล่องละ100นะคะ อันนี้20อันนี้30แก้วนะคะ เป็นแก้ว อันนี้เป็นมันนะคะ มันกรอบ อันนี้นักร้องนะคะ นะคะ ร้านค้า ตอนนี้ก็จะ2 ทุ่มแล้วนะคะ เนี่ยอร่อย เนี่ยอร่อยมาก เขาเรียกอะไรอ่ะ
Nå ja, det var her, du købte de der.
เนี่ย เยอะที่เนี่ยอร่อยมาก อันนี้ข้าวปลูกงาดำนะคะ อันนี้ข้าวปลูกงาดำ น่าทานมากค่ะ เนี่ย อาหารนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ มีทุกอย่าง เฮ้ย สตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เห็นที่ว่ายังไม่แดงนี่ไม่เปรี้ยวนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมาก ซื้อไปกินแล้วดูค่ะเกรดใหญ่ หวานมาก 80 บาทนะคะ 100 บาท น่าซื้อไปกินอ่ะ ถ้าไม่กลัวมันเละก็จะซื้อ เพราะว่ากลับพรุ่งนี้เอาดีมั้ง
ถ้าจะฝาดคือตัวที่เราห่อนะครับ
เอาดีมั้ง
ที่เราห่อได้แดงๆหน่อย
เอาดีมั้ง Yes. I think the buy for ส้ม
Nå.
เออพอดี this man got det der det sammen
Vi skal så i kufferten, ikke også? Eller hvad?
Det kan man godt bære op i
Må man godt det?
Ja,
Ja.
det tror jeg. Og 2-3 วันอันเท่าไหร่อ่ะ เอาแบบ
เอาแบบไหนดีจ๊ะ เป็นลูกใหญ่หรือลูกเล็กดีจ๊ะ
อันนี้เท่ากันไหมคะในเนี้ย
เท่ากันเลยครับพี่ อันนี้ก็100เดียว อันนี้80 บาทนะครับ แต่ลูกค้าชอบแบบไหน
เอากล่องเล็กกล่องหนึ่ง
จ้า
เอา
เอากล่องไหนก็ได้เหรอคะ
เอากล่องนี้ดีกว่ากล่องนี้ยัง
หยิบมาเลยจ้ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้
สองกล่อง150นะครับ
ฮะ
Very sweet.
Yeah, very sweet. เอากล่องนี้มันไม่สุกมาก แล้วก็เอากล่องละ100กล่องหนึ่ง
จ้า กล่องละร้อยเอากล่องไหนดีจ๊ะ
กล่องไหนอะเอากล่องนี้ก็ได้ อ๋อ Er de stykker der?
สวัสดี ค่ะ
De ser ikke.
Nej,
กล่องละ100เองนะ จ๊ะ
den der ser ikke så godt ud.
Nej.
Du kan se, den er.
Ja. เอากล่องนี้ก็ได้ค่ะ 180.
Ja, 180.
Ja.
เป็น180 บาทจ้า
180 บาท เอาไปกินพรุ่งนี้นะคะ นี่นะคะ
ทอน20 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกใหญ่มากไงนี่ ไปค่ะ ค่ะ ไม่ถือไปไม่เป็นไร ถือไม่เป็นไร
Så
อันนี้ก็ไม่แดงเท่าไหร่ นี่ก็ไม่แดงเท่าไหร่ ยามค่ำคืน ดูดูดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ของกินทั้งนั้นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อันนี้ก็ผลไม้นะคะ ถูกๆ อร่อยอร่อย ทางโน้นก็เสื้อผ้านะคะ สวยๆ ถ้ามีเต้าอ่ะ ชุดเนี้ยเสร็จพี่ เดินชมตลาด กลางคืนด้วยกันนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ดูค่ะ เสื้อผ้าก็สวยๆนะคะ อาหารกินก็เยอะแยะค่ะ ร้านสักก็มีนะคะ แทททู สวยมาก ของกินเยอะนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Mangler du noget derhjemme?
Ja, ost.
อันนี้เป็นศาลนะคะศาล จังหวัดแม่ฮ่องสอน สาขาปายค่ะ มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ มีทั่วค่ะ อันนี้คืออะไร โอ้ยนักท่องเที่ยวเยอะค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่ไป เขาร่องห่วงยางก็สนุกสนานนะคะ นี่ค่ะของแซ่บ หมูปิ้งไก่ปิ้ง แซ่บๆ ดูค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นทัวร์นะคะ จองทัวร์เที่ยวนะคะ นี่ค่ะ งานฝีมือก็มีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ผลไม้มะม่วงมะละกอ เป็นน้ำผลไม้นะคะ อันนี้เกี๊ยวซ่าไส้หมูน่าทานมากค่ะ เสื้อผ้าก็สวยๆนะคะ อยากเป็นวัยรุ่น มีชิ้นย่างข้าวโพดย่าง ค่อยชอบกระเป๋ามากเลยอะ กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าไม้อะ กระเป๋าถักนี่ค่ะ สวย สวยทุกใบเลยพี่ๆเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ สวยทุกใบเลย สวยๆทั้งนั้นเลย ชอบชอบ ชอบมาก โอ้ยแอดนอนขอจบคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching ดูค่ะเสื้อผ้าสวยๆสวัสดีค่ะ